พอดีมันเริ่มมืดแล้วครับ วันนี้ไม่ประสบความสำเร็จ
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ หยุด สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง <laughs> ตอนนี้กำลังสกัดบักหมู สิไปเล่นน้ำขี้ตมเด้ ไปเบิดซุหม่องละเดี๋ยวนี้ ล็อกไว้ค่ะ ล็อก ภาพมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดว่าเด็กน้อยจะมาวิ่งหยอกล้อกันในทุ่งนานะคะ มันบ่ได้แม่นภาพสวยๆ อย่างที่เฮาคิดเด้ เล่นบ่ฮู้เรื่อง เกือกขี้ตม น้ำขี้ตม เนี่ยกางเกงป้านาง มีแต่ขี้ตมค่ะ มันบ่ได้ฮู้เรื่อง มีแต่สิหยอกกันอย่างเดียว
นี่ครับ ไอ้ตัวนี้ต้องอยู่แบบนี้อย่างเดียวครับ นี่
ลิ้นยาวคาว่า หอบติล่ะ
นี่ครับ สมควรเลยครับ จอบลอยไม่ได้ครับ
เบิ่งลิ้น เอ้ย เพิ่นเมื่อย เพิ่นอยากลงข้างล่างนะคะ
ก็อุตส่าห์พามาให้เล่นดีๆ
ภาพมันไม่ได้สวยงามอย่างที่เราคิดว่าเด็กน้อยจะมาวิ่งเล่นหยอกล้อกัน มันแล่นพากันแล่นลงน้ำขี้ตม มันบ่ได้เด้ เดี๋ยวมันสิมาอาบน้ำยามกลางคืนก็ไข้อีก
จับปูใส่กระด้งจริงๆ เลย
มันบ่ใช่ มันบ่ใช่ มันบ่ใช่สำหรับเฮา มันงานช้างเลยล่ะ มาอาบน้ำยามมืด เดี๋ยวบักอ้วนไข้ชัวร์แน่นอน ความดื้อความซนนะคะ บรรยากาศตอนตะเว็นสิตกดินนะ ตกดินแล้วค่ะ ตะเว็นตกดินแล้ว เบิ่ง หยอกกัน เขาน่ะมันเว้าฮู้เรื่องนะ เขาบ่ได้ใส่เชือกใส่หยังเลยเด้
เนี่ยเห็นไหม น้องได้แค่นี้อย่างเดียว ถ้าจะเที่ยวคืนนี้
บักหมูมันบ่คือบ้านคือเมืองเด้
อย่างอื่นหมดสิทธิ์
อีหลีค่ะ แต่ใจอะมันได้อยู่ แต่ดูสภาพ <laughs> ลิ้นยาวค่ะว่า หอบ อีกอย่างหนึ่ง น้ำนะคะ น้ำจากตรงนู้นนะคะ จากไอ้ที่เฮ็ดระบายน้ำออกมานะคะ นี่ค่ะ น้ำมีแต่ขี้ตม สิพากันลงขี้ตม โอ้ย กระต่ายดี
ตัวอะไรอะ ดีๆ ตัวอะไร น้องหาตัวอะไร
นี่ค่ะ น้ำ สิฮู้เรื่องอีหยัง เด็กน้อยมีแต่เล่นมีแต่ม่วนติ ไอ้ภาพที่เราคิดไว้ว่า พาเด็กน้อยออกมาวิ่งหยอกล้อกันเล่นตอนเย็นๆ โอ้ย มันก็แม่นอยู่ติ แค่ภาพคิด แต่เรื่องจริงมันบ่แม่น ตาย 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 บรรยากาศของก่อนการเฉลิมฉลองปีใหม่นะคะ มื้อเช้าค่ะ ตอนนี้ทีมงานรถตู้ฮอดไสแล้วบ่ทันฮู้นะคะ มาเบิ่งมุมนี้ ท้องฟ้าตอนนี้กับยามมื้อเช้าก็คล้ายๆ กันค่ะ เพียงแต่ว่าตอนเช้าก็สิอากาศสิเย็นแน่นะคะ ตอนแลงนะคะก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ ก็สิมีรถราหลายค่ะ รถหลาย รถแล่นนำหนทางนะคะ แล้วก็ไอ้ดีดียังเป็นเด็กน้อย บ่ทันฮู้เรื่อง เขายัง บ้านที่เขาอยู่นะคะ เขาจะมีรั้วนะคะ ล้อม แต่บ้านเราเนี่ยปล่อยก็คือรถมาเนี่ยอันตรายค่ะ และน้องก็ยังไม่รู้เรื่องนะคะ ย้านรถตำนะคะ ก็ต้องเบิ่งตลอด นี่ค่ำมืดแล้วค่ะ เดี๋ยวขี้ตมเต็มขาป้านางเนี่ย จะหายอยู่เนี่ย เปียกอยู่เนี่ย ไล่จับเด็กน้อย บรรยากาศคือมื้อนี้บ่าวอีสานก็ไปพุ้น ชัยภูมินำนะคะ ชัยภูมินะคะ ต้นขนวนใหญ่ค่ะ ขนวนเงินขนวนทองนะคะ ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาล้อมเอานะคะ ตอนนี้คือมาตัดต้นอันนี้ ตัดต้นโพธิ์ออกนะคะ ไป ดีดี กลับ ไปหนูมา กลับ โอ้ย หอบแหกๆ สิตี มาหนู ดีดี มา ลูกมา ป้านางเขาน่ารักนะคะ
เนี่ยโดโด้ต้องอยู่แบบนี้
ฉันไม่อยากปล่อย
นี่แหละครับโดโด้
ฉันอยาก
นู่นโดโด้
ฉันกลัวเขากินนั่นกินนี่ ป้านางบอกกับลุงเดียนะคะ ว่าเขายังเป็นเด็กอยู่ไง มาลูกมา มาหนูมา
ดุกดิกต้องอยู่แบบนี้แหละดีแล้ว
เอาหมูไปเก็บก่อนค่ะ
ได้แค่อุ้มอุ้ม มันจะสนุกอะไร เรียกไม่ฟังเลย
เว่ายาก ดีดี ดีดี ดีดี
แม้แต่คำเดียว
ดีดี มาลูก มา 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 มา
ครับ นี่ครับ โอ้โห ร้อยคูณร้อยเลยครับ มีเท่าไหร่ใส่
มา มาลูกมา มา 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 มา
เล่นมันเอาหลัง ปอหายใจแทบไม่ทัน ไล่ตะครุบ
มา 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 โด พาน้องมา
ดีดี มา
มา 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 <laughs> ตามีไฟ มาลูกมา มา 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 หนู มา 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 ขี้ตม งานช้างของลุงเดีย เดี๋ยวลุงเดียได้อาบน้ำให้แท้มื้อเช้า เห็นบ่นี่ เห็นขี้ตมของดีดีบ่คะ แล้วสิป้านางรับได้บ่ พากันแล่นลงเกือกขี้ตม ดีดี มา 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 เดี๋ยวสิจัดการ เดี๋ยวจัดการเลย เปิดพัดลม บักขี้ดื้อ ได้เวลาเอามากินอาหาร ให้อาหารกันค่ะ กลัววิ่งออกถนนไง ย่านแล่นออกถนนนะคะ เพราะว่ารถหลายค่ะ อันตรายอยู่เด้ รถหลายค่ะ ปู ปู พ่อใหญ่เอก ใส่ แน่ ค่ะ ปูค่ะ ปู อิหยังสิเมือเร็วแท้ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำนะคะ วุ่นวาย บ่ได้คลิป บ่ได้คลิป บ่ได้คลิปบักหมูแล่น ได้แต่คลิปอันหอบกลับ ตาย โลกใบนี้ช่างไม่สวยงามอย่างที่เราคิดไว้เลย ดีดี้ ตามีไฟ ดีดี้ <laughs> ตามีไฟ คือบักโด ดีดี้ ดีดี้ เดี๋ยวๆ หันหน้ามา บักโดก็ตามีไฟ โด
แล้วอะไร
ดีดี้
ทำไมสายถึงไม่ได้ ก็ส่งผิด
ดีดี้ โดโด ดีดี้ ตามีไฟ เป็นตาเบิ่งค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ <laughs> ตามีไฟ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ